When we live together, we learn to give to each other. สนุกดี We have fun to learn and share as one. We are the children of the world. Together. Oh, we are the children of the world. Together. โลกกลมๆกลมใบเนี่ยเราใช้ท้องฟ้าด้วยกัน เพื่อเรียนรู้และแบ่งปัน ไม่มีอะไรมากัน We are the children of the world. Together. Oh, we are the children of the world. Together. ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรีสรรพสัตว์และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรีสรรพสัตว์และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ
ขอน้อมถวาย ซึ่งจตุปัจจัย
ซึ่งจตุปัจจัย
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้น อิชิตังปัจฉิตังตุมหัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขีปเมวะสมิชตุขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน ในใจฉัน ในใจฉัน
อริยะแปลว่าประเสริฐค่ะ อริยชนหมายถึงชนที่ประเสริฐ
ฉัน มีความสุขเล็ก
คำนี้เป็นคำที่เราคุ้นเคยกันดีค่ะ เพราะเรารู้ว่าอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสรู้นะคะ เรามีอริยมรรคเป็นหนทางสายเอกและสายเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เราได้เข้าถึงพระนิพพาน เราจึงมาช่วยกันทำให้บ้านเป็นแหล่งเรียนรู้ที่จะทำให้เด็กๆเป็นอริยชน บ้านนี้จึงมีอริยะค่ะ
เด็กหญิงกว่า เก้าสิบหก ชีวิต ต่างคนต่างที่มา ต่างคนต่างเหตุผล แต่ท้ายที่สุด ทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือการเดินเข้าสู่หนทางอริยชน ด้วยการเปลี่ยนวิถีชีวิต มาเป็นธิดาของพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า จากผมที่เคยยาวสลวย จากคิ้วที่เคยดกดำ บัดนี้ เหล่าเด็กหญิงได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เกิดเป็นสาวิกาน้อย ธิดาของพระพุทธองค์
ความสุขเล็กๆในใจฉัน I feel little happiness of my heart, of my heart, of my heart. I feel little happiness of my heart.
การที่เสถียรธรรมสถานเปิดโอกาสให้เด็กผู้หญิงได้เข้ามาบวชเรียนเป็นพุทธสาวิกาเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าเรารู้ว่าการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งการรู้ตื่นและเบิกบานลงไปในหัวใจของเด็กที่เล็กมากเท่าไหร่ก็ง่ายมากเท่านั้นค่ะ การให้โอกาสเด็กผู้หญิงได้บวชเรียนในภาคฤดูร้อนจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ อริยะเกิดขึ้นในโลกนี้อย่างไม่ยากค่ะ อริยะสร้างได้ไม่ใช่สิ่งสุดวิสัย ถ้าเราช่วยกันบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งสติปัญญาในหัวใจของลูกหลานเรา ถ้าผู้หญิงหนึ่งคนสามารถที่จะเติบโตอย่างรู้ตื่นและเบิกบาน ผู้หญิงคนนั้นจะไม่ตกเป็นเหยื่อของโลกค่ะ
เอ็ดสิบสอง ห้า
บวชทำไมทำไมถึงบวช
เพราะเพราะหนูเพราะหนูอยากหลุดพ้นจากเกิดแก่เจ็บตาย
เอสา
พันเตสุจิลาปาลินิพุตัมปิตังภควันตังขอพระสงฆ์จงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นผู้บวชในพระธรรมวินัยผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป